พรุ่งนี้นะครับวันที่ 23 มีนาคมตรงกับวันพฤหัสนะครับ ดาวเกตก็จะย้ายราศีนะครับย้ายไปเล็งกับดาวพฤหัส เล็งกับดาวพุธแล้วก็เล็งกับดาวอาทิตย์ ดาวเกตที่ขยับย้ายตรงนี้นั้นนะครับซินแสหมิงนะครับมองตามรอบวงโคจรของดวงดาวแล้ว นะครับเห็นว่ามีอยู่หนึ่งลัคนาราศีนะครับ ที่จะมีอะไรแปลกๆนะครับผมใช้คำว่าแปลกๆเข้ามา แปลกอยู่บนพื้นฐานบนบริบทที่ว่า อะไรที่หวัง นะครับมักจะไม่ค่อยได้ ดาวเกตไปอยู่ในเรือนวินาศนะครับแล้วก็เล็งไปยังดาวพฤหัสดาวพุธและดาวอาทิตย์ในเรือนอริ ลัคนาราศีที่ผมเอ่ยถึงตรงนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือชาวลัคนาราศีตุล อะไรที่หวังจะไม่ได้ นะครับจะไปได้ในสิ่งที่ไม่ได้หวังหรือว่าได้แบบฟลุกๆได้แบบบังเอิญ ได้แบบที่ตัวเองก็ยังงงๆยกตัวอย่างให้ฟังสัก 2-3 เรื่องเรื่องที่หนึ่ง หวังโปรเจกต์หวังงานอันนึงไว้นะครับคุยกันมาดีลกันมาตั้งนานแล้วดูเหมือนกับว่า นะครับเขาจะตกลง ไปไปมามาไม่ตกลงซะอย่างนั้นแหละ มีข้อเขาเรียกว่าข้อโต้แย้งหรือจะขอไอ้นู่นเพิ่มไอ้นี่เพิ่ม ทำให้เรามีความรู้สึกว่าบางทีทำงานให้ไปแล้วก็อาจจะเหนื่อยเปล่า นะครับนั่นคือ ตัวอย่างในกรณีที่หนึ่ง หรือใครที่ดีลกับเรื่องการเงินกับเราไว้เป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะได้เมื่อนู้นเมื่อนี้ ถึงเวลาจริงไม่ได้ล่ะฮะ แต่ไปได้ไอ้สิ่งที่ตัวเองไม่ได้คาดหวังไว้ นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง หรือเราคุยกับคนนี้อยู่คิดว่าเฮ้ยคุยกัน น่าจะไปได้ทำงานใกล้เคียงกันคุยกันกับรู้สึกว่าปรึกษาเรื่องงานแล้วสบายใจคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วมีความรู้สึกสบายใจน่าจะไปด้วยกันได้ ไปไปมามาแล้วกลับผิดฝาผิดตัวครับไปลง นะครับเอ่ยกับอีกคนหนึ่งหรือคุยกันอีกกับอีกคนหนึ่งแล้วถูกไมตรีถูกโฉลกกันมากกว่าทั้งที่ก่อนหน้านี้ ไม่เคยอยู่ในความคิดเลย ที่ผมยกตัวอย่างมา3อันนี้น่าจะพอสมควรนะครับที่จะให้คำนิยามหรือขอบเขตของคำพยากรณ์ที่ดาวเกตจะย้ายราศีไปเล็งกับดาวอาทิตย์ดาวพุธและดาวพฤหัส สำหรับชาวลัคนาราศีตุล ซึ่งก็แน่นอนที่สุดนะครับสิ่งที่ผมพูดตรงนี้อยากจะให้ชาวลัคนาราศีตุลไปสังเกตดูให้ดีอย่างที่ผมบอกว่าดาวเกตจะย้ายพรุ่งนี้แล้ว ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านโชคดีนะสินแสหมิงไปก่อนนะครับสวัสดีครับ